ความลับของคำตอบคือคำถามต่อไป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 
ร่วมสนับสนุนโดย Toyota Hilux Vigo ใหม่สู่การขับขี่ที่สมบูรณ์แบบ ทนจัดชัดจริง Family DVD รีโมท 14 ปุ่มใหญ่ใช้ง่าย
ไกลออกไป
กาแฟกระป๋องเบอร์ดี้เบอร์ดี้หนึ่งในใจคุณ
มีแค่เมฆหมอกหรือไม่ใช่คำ
อินซีมอตาแม็กเรียบเนียนสวยได้ดั่งใจ
ไปสุดขอบฟ้าแล้วฉันก็เดินไปตามเส้นทางนั้นฉันก็ได้เจอคำตอบดังใจแต่มันไม่ได้มีเพียงทางเส้นเดียวนะ
ตอนนี้นะคะเราตามรังไหมที่ขึ้นรถกระบะของพี่แปลค่ะเดินทางมาถึงที่อำเภอวังสะพุงค่ะ มาในจุดที่น่าจะเป็นจุดรับซื้อรังไหมของเกษตรกรในบริเวณนี้นะคะ พอมาถึงที่นี่นะคะ เราน่าจะได้รู้แล้วค่ะว่าวิธีการซื้อขายรังไหมนั้นเขาทำกันอย่างไร วันนี้ค่ะมาเห็นเกษตรกรที่มาขายรังไหมเยอะมาก อย่างนี้บอกได้ไหมคะว่ามีสักกี่ราย
260 ราย
ปริมาณที่เรารับซื้อในวันนี้สักเท่าไหร่
25-30 ตัน
รอบนี้เนี่ยถือว่าเยอะไหมคะ
รอบนี้ก็ถือว่าเยอะนะคะ
เมื่อเกษตรกรเขาเดินทางเอารังไหมมาขายที่นี่แล้วขั้นตอนวิธีการในการซื้อขายกันเนี่ยเราทำยังไงบ้างคะ
ก็คือตอนแรกเกษตรกรก็เอารังไหมลงจากรถเราก็ตรวจสอบคุณภาพ เอาถุงหนึ่งของเกษตรกรไปเทบนโต๊ะสุ่ม
งั้นเดี๋ยวขอไปดูได้ไหมคะว่าเขาตรวจสอบกันยังไง
เชิญเลยค่ะ
เมื่อเข้าสู่ขั้นตอนของการขายรังมูลค่าหรือว่าราคาของรังไหมของแต่ละเกษตรกร แต่ละถุงหรือว่าแต่ละลังนั้นจะแตกต่างกันทันทีค่ะ เพราะว่าเจ้าหน้าที่จะสุ่มตัวอย่างรังไหมของเกษตรกร1ราย1ถุง มาดูสิ่งเจือปนภายนอก เช่นกระดาษแท่งเหล็ก เพื่อที่จะหาน้ำหนักของรังไหมที่แท้จริง จากนั้นนะคะก็นำรังไหมมาสุ่มหาน้ำหนักเปลือกรัง เพราะว่าน้ำหนักเปลือกรังเนี่ยจะเป็นตัวบอกปริมาณเส้นไหมในกระบวนการผลิตค่ะ ซึ่งกำหนดมาตรฐานอยู่ที่1รังเท่ากับ2กรัม นับเป็น 20% ของน้ำหนักรังไหมค่ะ ส่วนอีก 80% นั้นจะเป็นน้ำหนักของดักแด้ที่ดิ้นอยู่ด้านในนั่นเอง จากนั้นนะคะเจ้าหน้าที่ต้องตรวจดูรังดีรังเสียด้วยการส่องไฟเพื่อให้มองเห็นภายในรังค่ะ ว่ามีสัดส่วนมากน้อยเท่าไหร่ ซึ่งรังดีคือรังสมบูรณ์ทั้งขนาด น้ำหนัก และรูปทรงค่ะ ส่วนรังเสียนั้นนะคะ ก็คือดักแด้ด้านในอาจจะเป็นโรคตายทำให้น้ำในตัวเปลือกเปื้อนออกมานอกเปลือกรัง หรืออาจจะเป็นรังแฝดที่1รังมีดักแด้2ตัว หรือว่าอาจจะเป็นรังบุบบวมไม่สวยงามไม่ได้ขนาด อีก 5 วันหลังจากนี้ก็จะได้รับเงินแล้ว
วันนี้ขายได้เยอะไหม
เยอะ ยังไม่ได้ขาย
ได้เงินไปทำอย่าง
เอาท่านเอาไปสร้างทุนต่อไปนะ
เอาไปบำรุงไหมคือเก่าล่ะ สวนหม่อน
หนี้สินมั่ง ค่าใช้จ่ายมันเยอะไง แจกเมียหน่อย
ฮะ
เอาไปแจกเมียหน่อย
ไปแต่งแม่หน่อย
ตอนนี้เราสองคนนะคะเดินทางกลับมาจากจังหวัดเลยเรียบร้อยแล้วค่ะ กลับมาที่จุนไหมไทยอีกครั้งหนึ่งและไม่ได้มามือเปล่านะคะ มาพร้อมกับรังไหมอีกหลายสิบตันค่ะ
พอมาถึงที่นี่แล้วนะคะ ก็คงได้รู้กันละค่ะว่า รังไหมขาวๆนี้จะเปลี่ยนรูปแปรร่างกลายเป็นเส้นไหมได้อย่างไรค่ะ
สวัสดีค่ะ
เมื่อรังไหมขาวๆหลายๆสิบตันเดินทางมาถึงที่โรงสาวไหมแล้วเนี่ยขั้นตอนกระบวนการผลิตให้เป็นเส้นไหมได้นั้นมีขั้นตอนยังไงบ้างคะ
เมื่อเรารับรังไหมมาแล้วเนี่ยเราก็จะทำการคัดแยกก่อน เพราะอันนี้คือถ้าว่าต้องตรวจ 100% เลย
ส่วนขั้นตอนการตรวจสอบคุณภาพและคัดเกรดรังไหมก็คล้ายๆกับจุดรับซื้อรังไหมของเกษตรกรนี่แหละค่ะ เพียงแต่ที่นี่นะคะจะตรวจสอบคุณภาพและคัดเกรดรังไหมทุกถุงทุกรัง ซึ่งดูๆไปก็ไม่แตกต่างจากการคัดนางงามเลยละค่ะ เมื่อได้รังไหมแสนสวยขาวเป็นหยวกกล้วยแบบนี้ เจ้าหน้าที่ก็จะลำเลียงขึ้นสายพาน เข้าสู่กระบวนการผลิตเส้นไหมในส่วนงานต้มรังไหมต่อไปค่ะ
อันนี้คือเครื่องต้มรังไหมค่ะ
แล้วทำไมเราจะต้องต้มรังไหมด้วยล่ะคะ
การต้มรังไหมเพื่อเป็นการให้เส้นไหมเนี่ยค่ะพองตัวออกมาครั้งแรกก่อนเพื่อง่ายต่อการตัด
ถ้าเราใช้อุณหภูมิที่ไม่เหมาะสมเนี่ยมันจะมีผลต่อรังไหมเหรอคะ
นี่ค่ะที่ผลทำให้รังไหมของเราเนี่ย นิ่มเกินไป หรือว่าเราเรียกว่ารังเละ
รังเละ
ใช่ถ้าเกิดว่าใช้อุณหภูมิไม่เหมาะสมอีกอย่างหนึงก็คือจะทำให้รังดิบ
รังดิบ
ใช่นี่ก็คือจะมีผลต่อคุณภาพของเส้นไหม
เมื่อรังไหมต้มในหม้อราว 30 นาทีก็จะถูกเทออกมาที่รางคัดรังไหมตรงนี้ค่ะ เจ้าหน้าที่จะทำการคัดรังไหมสุกไม่ได้คุณภาพ เช่นรังบุบบวมรังดำไม่สวยงามออก ไปทำเส้นไหมอีกเกรดหนึ่งที่ราคาถูกกว่า ส่วนรังไหมสุกก้อนกลมขาว ผิวเนียนน่าสัมผัสอันนี้ก็จะไหลผ่านท่อที่ยาวกว่า 300 เมตร เข้าสู่กระบวนการสาวเป็นเส้นไหมด้วยเครื่องจักรแบบนี้ล่ะค่ะ
คืออย่างวิธีการที่จะหาเส้นใยของรังไหมสักหนึ่งเส้นเนี่ยมันอยู่ที่ขั้นตอนไหนที่เป็นหัวใจเลยอะคะ
ค่ะก็เริ่มต้นก็คือใช้ไม้กวาดก่อนนะคะแล้วก็จะ ถูกดึงเป็นเศษไหมออกไปเรื่อยๆแต่ว่ารอบนอกของรังไหมเนี่ยนะคะจะมีหลายเส้นนะคะเพราะฉะนั้นไม้กวาดเมื่อสัมผัสออกไปเนี่ยมันก็จะได้ขึ้นมาหลายๆเส้นพร้อมกันนะคะซึ่งจะเกิดปมนะคะแต่เครื่องจักรก็จะดึงไปเรื่อยๆจนกระทั่งเหลือเส้นเดียวพร้อมที่จะสาวได้
รังไหมหนึ่งรังเนี่ยเขาจะให้ตัวเส้นไหมกี่ชนิดยังไงบ้างคะ
รอบนอกเวลาที่เขาจับจอเขาจะมีหลายเส้นนะคะจะทำให้เกิดปมมันจะต้องมีเศษเปลือกนอกเนี่ยออกก่อนนะคะแล้วก็ดึงเศษออกก่อนก็จะเหลือเฉพาะหนึ่งรังคือหนึ่งเส้นได้เส้นที่เรียบสวยแล้วก็เอาไปสาวเป็นเส้นไหมเพื่อที่จะทอผ้า
เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะแบ่งเป็นรังไหมมีสองชั้นคือเปลือกนอกกับเส้นไหมชั้นใน
เราจะตั้งโปรแกรมไว้ที่เครื่องนะคะว่าเราจะใช้ความเร็วเท่าไหร่เราจะให้ขนาดเส้นไหมเนี่ยโตขนาดเท่าไหร่นะคะแล้วนอกนั้นเครื่องจักรก็จะทำงานเอง
ถ้าอย่างนี้เราบอกได้ไหมคะว่าคุณสมบัติของไหมเส้นหนึ่งตอนนี้มันเป็นยังไง
มีความ ขาวนะคะมันวาวแล้วมีความเหนียวนะคะจึงทำให้เครื่องจักรเนี่ยดึงเป็นเส้นเล็กขนาดนี้ได้
เห็นเส้นไหมเล็กๆที่อยู่ในโรหมุนสีดำที่เรียกว่าอักที่มีถึง 400 อักแบบนี้ เชื่อหรือไม่คะว่าเจ้าเครื่องจักรนี้นะคะ สามารถทำให้เส้นไหม 400 อักมีขนาดเส้นที่เท่ากันหมดเลยล่ะค่ะ ซึ่งขนาดของเส้นไหมนะคะ จะเรียกว่าดีเนียค่ะ ยิ่งโรงงานไหนผลิตเส้นไหมที่มีขนาดดีเนียน้อยเท่าไหร่ ก็แสดงว่าเมื่อนำไปทอเป็นผ้าไหมก็จะได้ผิวของผืนผ้าที่ละเอียดมากขึ้นเท่านั้นค่ะ และเมื่อได้เส้นไหมสีขาวจนเต็มอักแล้วนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่นำอักไปลงน้ำยาแว็กเคลือบผิว ตากให้แห้งหมาดๆ แล้วก็นำอักมาเข้าใจที่หน่วยงานนี้ค่ะ
หน่วยงานเร่งล่ามคืออะไรคะ
เป็นหน่วยงานที่ทำหน้าที่กรอเส้นไหมออกจากอักมาเป็นใจ
แล้วทำไมเราจะต้องย้ายจากหนึ่งอักมาเป็นหนึ่งใจด้วยล่ะคะ
ทำไมไม่ใช้อักไปเลยอ่ะ
ขั้นตอนต่อไปเนี่ยเรามีเครื่องที่เป็นลักษณะเป็นใจ
ค่ะ
ต้องถ่ายให้เป็นลักษณะใจแล้วก็จะได้เข้าเครื่องของเราได้
หลังจากอักถ่ายโอนเป็นใจเจ้าหน้าที่ก็จะนำไปกรอหลอด โดยลดขนาดของวัตถุใส่เส้นไหม คล้ายๆกับหลอดใส่ด้ายที่มีหลายขนาด เพื่อความสะดวกสบายในการนำไปใช้งานนั่นเองค่ะ ห้องนี้นะคะ นอกจากจะทำหน้าที่ในการกรอหลอดแล้ว จะมีขั้นตอนสำคัญอีก2ขั้นตอนค่ะ เรียกว่าการควบเส้นไหมและตีเกลียว ซึ่งก็คล้ายๆกับการทำเกลียวเชือกนั่นเองค่ะซึ่งการจะกอหลอดหรือว่าควบเส้นไหมและตีเกลียวนั้น จะควบเท่าไหร่ขนาดไหนก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของลูกค้าเป็นหลักค่ะ และเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ก็ถึงขั้นตอนสุดท้ายก็คือการบรรจุหีบห่อที่ห้องนี้เองค่ะ
ห้องนี้จะเป็นห้อง packing ที่คือทำการแพ็คเส้นไหม
อืม ค่ะ
ทั้งหมดที่เราผลิต ส่วนทางด้านนี้ก็คือ จะทำหน้าที่ในเรื่องของการทำเข็ดสั้น
อย่างนี้เรียกเข็บ
เราจะมีแบบเข็ดสั้นกับเข็ดยาวเท่านั้นก็คือตรงนี้ตามความต้องการของลูกค้า
ค่ะ
ถ้าการที่เราจะทำเส้นไหมออกมาสักหนึ่งเส้นให้มีคุณภาพดีที่สุดเนี่ย มันจะประกอบด้วยปัจจัยอะไรได้บ้างคะ
จะต้องประกอบไปด้วยวัตถุดิบที่ดีมีคุณภาพ
ค่ะ อืม
อย่างที่สองเลยในเรื่องของเครื่องจักรจะต้องเป็นเครื่องจักรที่ทันสมัยแล้วก็จะต้องได้รับการตรวจเช็คที่ถูกต้องตามระยะเวลาที่เรากำหนด
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
อันดับที่3ที่จะขาดไม่ได้คือในเรื่องของ บุคลากรที่มีความชำนาญและก็เชี่ยวชาญทางด้านการผลิตเส้นไหม
บุคลากร ตอนนี้เส้นไหมนะคะก็กำลังจะเดินทางออกสู่โลกภายนอกแล้วค่ะแต่กว่าจะมาเป็นเส้นไหมแต่ละเส้นที่อยู่ในถุงนี้นะคะจากพ่อพันธุ์แม่พันธุ์จากดักแด้ผีเสื้อผสมพันธุ์วางไข่ และกลายเป็นรังไหมอีกครั้งหนึ่งมากลายเป็นเส้นไหมอยู่ในถุงใบนี้เนี่ยเรียกได้ว่าก็ซึ้งอะค่ะกับคำว่าคุณค่าของไหมเพราะว่าเป็นขั้นตอนที่ละเอียดอ่อนและซับซ้อนมาก เกินกว่าที่จะหาคำมาบรรยายได้เลยด้วยซ้ำค่ะ
ค่ะแต่พี่ต่อนี่ยังเป็นแค่ครึ่งทางนะคะของเส้นทางสายไหมที่เราเกาะติดเส้นไหมมาทุกกระบวนขั้นค่ะเพราะว่าเส้นไหมเหล่านี้นะคะจะออกเดินทางอีกครั้งหนึ่งเพื่อไปที่โรงงานทอผ้าไหมค่ะ
อืม อืม
และเราทั้งคู่นะคะก็จะเกาะติดเส้นไหมสำเร็จรูปเนี่ยแหละค่ะกว่าที่เส้นไหมจะกลายรูปแปรร่างนะคะกลายเป็นผ้าไหมสวยๆได้นั้นมีกระบวนการมีขั้นตอนอย่างไรค่ะ
แล้วฉันก็เดินไปตามเส้นทางนั้น ฉันก็ได้เจอคำตอบดังใจแต่